สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าคือเดิม พบพ่อสาวหลายในมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องอ้อมเนาะพี่น้องเนาะก็คือมาส่งน้องอ้อมเนาะก็คือเมื่อวานนี้เพิ่นมาแต่มกเนาะ มาแต่มกแล้วเพิ่นก็นอนอยู่เฮือนสาวเกิมเนาะมื้อเช้ากันได้มาส่งเพิ่นก็ฮอดเฮือนถึงซานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ไปเบิ่งน้ำกันเนาะว่าน้องอ้อมเพิ่นมาแต่มกเพิ่นได้หยังแน่เนาะทางพ่อฮักเพิ่นซื้อให้เนาะก็สิมี หลายๆอย่างเนาะพี่น้องอ้อมน้องอ้ำน้องออนเพิ่นขนลงแต่รถสาวกึมเนาะมื้อนี้ก็คือทางเอ้ยฮักเนาะเพิ่นก็ซื้อหมูกระทะมาให้น้องอ้อมกินแล้วก็ทีมงานของเฮากินน้ำเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะที่เพิ่น เลี้ยงหมูกระทะในมื้อนี้เนาะก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยมีแต่ความสุขกายสุขใจตลอดไปเด้อพี่น้องเนาะไปหาเนาะไปหาน้องอ้อมเนาะว่าเพิ่นมาฮอดเฮือนฮอดซานได้เพิ่นเมียนเครื่องเมียนของแล้วหรือบ่เนาะว่าทางแม่น้องอ้อมเนาะเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่เนาะเอ้ยเงียงโอเคพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นป่าหญ้าเนาะ ป่าหญ้าที่เกิดตามคันนาน้องอ้อมเนาะก็งามงามเนาะพี่น้องแต่ว่า มันเป็นหญ้านี่เนาะพี่น้อง อ่างัวก็สิกินบ่ได้เนาะบ่เออบ่ฮู้ว่าเอิ้นว่าหญ้าหยังเนาะพี่น้อง โอเคก็สิปรับเป็นกล้องหลังเด้อพี่น้อง
ก็ขอบมุกขอบใจเพิ่นก็เป็นดีมีแฮงค่ะขายร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดคอยได้สิ่งนั้นเด้อพอหักไม่หักก็ได้ กินพักกันกินข้าวกันยังน้องอ้ำมื้อนี้ลูก
กินข้าวกับปลาตะแตน
ขวดตะกะแตนเอามาแต่ไส
แม่ไปประกาศ
ฮะ
ครับ อาประกาศเรียนน้องแฝด
แม่จะไปการกับแม่น้องแฝด
อืมได้หลายบ่
อะไรนี่
บริจงให้ซอกกึมกินบ่
คือได้น้อยแท้
อันนั้นยันมันหมดอ่ะ
เมื่อแล
มาน้องอ้ำเอามาพี่กระติกนะ
พอดีว่าน้องออมอยากกินเป๊ปซี่เนาะน้ำน้ำแข็งมันกินกับอาหมูกระทะ
ตามมาตามมา ล่างเนินบ่ โอเคตั้งไว้นี่ก่อน น้องนงกับน้องอ้อมเนาะเพิ่นเปิดผาถ่ายบ่ได้นะทุกคน
ขึ้นเอาก็ได้นั่นเลย
เอาขึ้นก็ได้ไป
อ้ำขึ้นไปยืนลงมา
เอาน้ำก้อนน้ำก้อนเนาะอย่ามันเปื่อยเด้อ สบายดีน้องนง
สบายดี
โอเคมื้อนี้น้องนงก็มานำเนาะเอาน้ำก้อนก่อนเนาะอย่ามันเปื่อย
เอาน้ำก้อนก่อนน้อง
เอาใส่กระติกเด้อบ่ใส่ทั้งถุงมันเนาะอย่ามันเปื้อน
อ้ำก็เห็นอยู่กระติกนะเออแกะใส่กระติก
นี่นี่ แกะรถเจ้าอย่าใส่เบิดถุงเลยถุงเปื้อน
เอาลงมาเอา
แม่น
อ่ะ
โอ้น้องอ้อมมาจากถุงน้องอ้อม
สี่ทุก
โอ้โอ้
สี่ตกสิบพัน
สี่ถุงสิบ
ปัจจุบันสิบสองถุง
น้ำเปื่อยหยินออกก่อนเด้อ
กระซื้อในบ้านเฮานี่แหละ
ชื่อเฮือนป้าบันเด้นางนางอ้ำ
สามถุง
ป้าผู้น้องนงเหือแตกพี่น้อง ขึ้นรถเหือจนแตกเนาะ เบิดบ่ติกนี่ใส่เบิดบ่
อ่ะมันบ่ลง
เบิดบ่น้องอ้อมติกนี่บ่ล้นบ่
หมดอีกแล้ว
อืม น้ำ น้ำสี่น้ำสามบ่น้ำ
ถุงมันจะติดไป
ดีใจบ่นางอ้ำได้กินหมูกระทะ อืม เอาดีๆเด้อ
โคตรเหนียวเลย อืม มันบ่มี
มีเตาบ่นางอ้ำ น้องอ้อม
มี เดียว
อืมมีเตาแล้วแล้วจังไปเอาเตา
มีเตาอันเดียว
อ้าวเฮ็ดจั่งใดล่ะบัด อัดได้อยู่บ่อัดได้บ่
อ่ะอยู่ไปอ้ำ
อันนี้นี่ นะ
เอาน้ำมาครับ น้องโน
อยู่ไป
อ้าถุงขาดเนาะบัด
คนลงลูกกระตากระเติมนี่น้องอ้ำเอ้ย
โอ้
มาคนลงกระตาใส่เครื่องนี่เขาเอาฟ้าถ่ายลงก่อนเสาหลาย
เอาลงไปได้
นี่เครื่องไส้กระตานี่ค่อนข้างแพงเนาะพี่น้องอย่างหมกพอมันหนาเนาะ รุ่นอย่างดีตัวนี้
อันจักพันสาวกึม
รุ่นหนา อันหนึ่งกับสองร้อยอันกระตา
โอ้แพงกว่าบ้านเขาอีกเนาะ
มันเป็นรุ่นหนาเดมันทนมันอย่างดีเด
โอ้
เอาใส่ลูก
มันใส่กระตา
ใส่กระตาโจมไปนางอ้ำ
ที่พากันเห็ดแคมปิ้งเนาะพี่น้องเนาะปาร์ตี้
ถือกับบ่ถือ
ปาร์ตี้อยู่บ่ ลงมาลูก
เอื้อยจะมาแต่ไทยป๊าดผู้ได้ของหลายอย่าง
เอาลงมานะย่อไป เอาลงมากระตาเครื่องนะ
นี่แหละ เบาๆ
อันนั้นน้ำ
แบบนี้นะน้องอ้ำแบกแล่ได้แบบนี้เนาะ
จะได้ไปดังไฟเด้อ
ถ้ามีศาสตร์เอาศาสตร์มาปูอยู่นี่เนาะ แซ่บบ่กวง
แม่
แซ่บสบายดีป้าลุงก่อน
บายพี่ตารุน
อืมกินข้าวกับหยังมื้อนี่ กับ กับหยัง
กับหมา
กับปลาโอ้กินกับปลาทุกมื้อจังพ่อจังสลาดเนาะ
กับผัวตะกะแตนนะสิไอ้ก็ตะกะแตน
สบายดีอีกรอบน้องออนคนสวย
สวัสดี
อืมคือบ่มาดีๆเนี่ยผมน่ะ ตื่นสวยอีกแล้ว กินยังอ่ะน่ะ
ขนมมัน
โอ้ถงจักพัน
ตัวละพัน
อืม อันนี้เขาสิให้เจ้าไปโยมน้ำล้างผักเด้อบัดนี้เด้อหรือเอาเอาน้ำมันแท่งบ่น้ำน้ำแท่งบ่
เอามีดมา
โอ้เอามีดมาเอากระซ้ำมาให้เด้อ
มาหั่นเอาเอาเอามีดกับกะละมังมาลูกน้องอ้ำ
ไปหามีดกับกระซ้ำหรือว่ากระโตกมาให้เด้อ
ไปหากันเฮ็ดบัด เอ้ยหากว่าซื้อมาเลยกินให้เบิ่งแหน่ เบิ่งดูสไลด์มีหยังแหน่จะซื้อมา
อันดับแรก
ผักบุ้งเท่าไดนี่
เนาะจะเป็น อันนี้สิบพันแล้วกับอันนี้ก็สองถุงสาม สามสิบแล้วก็มีกะหล่ำอันนี้ก็เอาอันนี้มัดหนึ่งเนาะ
พอดีหาสิบเนาะพักนี่พอดีร้อยบาทพี่น้อย
แม่น
ยังกระแพงเศรษฐกิจมันเนาะ ทุกอย่างก็แพงไปหมดมียังแน่บาท
อืมแกะเบิ่งบ่
เค็มแมน
อ่าเฮาใส่เบิ่งนำกันเนาะว่าได้หยังแน่
เอาเข้าในพี่ลูก
อันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังซะกึมนี่
จักเขากึ่มกับเฮ้ยว่าบ่ไปเฮ็ดญี่ปุ่น
ข่อยข่อย <laughs> ข่อยอ่านบ่ออกด้วยอะเบิ่งว่าเฮ็ดหยังพี่น้อง
เอาเข้าไปดีน้องอ้อมเอาเข้าไปออกมาเฮ็ดนำกันลูก
เฮ็ดกะสองห่อเนาะ จักแต่เฮ็ดเข็มเนาะสาหร่ายกะ
แม่น
อืมอันนี้ก็บ้านเราก็สิเอิ้นว่าร่อนเนาะ
ร่อนเขาสะพายเอิ้นวุ้นเส้น
แม่น โอ้อันนี้คือ
อันนี้ฮอทดอกบ่แม่นปลาปลาปลาอา
ออนไปเอากระซ่า
เต้าหู้
ปลาผู้ญี่ปุ่น
โอ้กินของญี่ปุ่นเนาะเฮาก็บ่ธรรมดาสักกึม โอ
มีอ่าสุกี้
้ แจ่วสุกี้
สุกี้ของลาวตัวนี้แล้วก็มีของไทย
โอ้ไม่ทูเนาะไม่ทูเฮาก็หลายเติบเนาะเบิดแพ็คบักใหญ่เนาะ
ไม่ไม่ตะเกียบเนาะ
อืมไม่ทูหรือตะเกียบเนาะ
เคยเคยไปกินภาษาลาวเอิ้นไม่ถูเด้อพี่น้องอย่าอย่าเข้าใจผิดเอิ้นไม่ถู
แม่น
ในครูแล้ววันนี้
ไม่ทู
อ่ะมีเห็ดเข็ม
ครู ไม่ครูจะซื้อเธอได้ไม่ครูนะ
มีคะนอ
อ่าจกออกมาอีกอ่า อึ๊บ แกน้องอ้อม
โอ้ยผักโป่งเฮ้ยมันอย่ามันคาวเฮ้ย
บ่ค้ามันบ่ได้ซอด มันมันถุงยาง
เอาออกมาส่งน้ำเป๊ปซี่ไอ้โน เอามาลูกเป๊ปซี่เดี๋ยวเอาไปไว้ตะกร้านะฉันจะทาน
อ่ะย้ำออกนะแม่อันนี้ค่ะย้ำออกนะแม่อันนี้ค่ะ
เอาเข้าไปไว้ละอันนี้เอาเข้าไปไว้ในไว้
เอาไปไว้ไปจับเลย
น้องอ้อม เอาเป๊ปซี่ออกเอาตะกร้าไปไว้เอาไว้ฉันจะทาน
โอ้ตะกร้าสีงามเนาะตะกร้านี่ไผเลือกสีนี่น้องอ้อม
หน่อยแหละ
น้องอ้อมเลือกเอง
โอ้เจ้าเลือกเอง
เลย
โอ้หูสีงามเนาะน้องอ้อมนี่
น้องอ้อมไปซื้อมากินอีก
หามีดมาให้เด้อวันนี้เด้อ
ไม่มีอันเดียว
อันเดียวก็เอามาอันเดียวเอามีดเอากระซ้ำเอากระโตกมีหยังก็เอามาโลด
สลายที่เป็นแม่ครัวบ่
ของทอง
โดย
ล่างแล้วบออ้ำ
ค่ะเป็นเป็นสาเหตุกับ
ก็ยังดีแต่ว่าเฮาซื้อเป็นของที่ว่าสำเร็จแล้วเนาะสาวกึม
แมน
เป็นอย่างเช่นชิ้นหมูเฮาก็บ่ต้องซอยเนาะก็คือแบบล้างแต่ผักแล้วก็
แมนซื้อ กินได้
ต้มน้ำซุปบ่
แม่นซื้อซีพีเด้
เพราะว่า เฮาซื้อมันสำเร็จแล้วเนาะก็คือแบบเอาลงหม้อกินเลยพี่น้อง
แมน แต่ได้ดีใจบ่น้องอ้ำสิได้กินหมูกระทะ
ไปดังไพ่กันอ่ะ
ดีใจบ่ ฮะ คำบ่ดีใจเช้าเมื่อได้บัดนี้
แม่นให้น้องอ้อมไปก่อไฟเนาะหรือว่าเอามาก่ออยู่พี่บ่น้องอ้อม
มีหน้ามีดนะ
แต่เราต้องหาไม้รองเนาะ
ไปกินญี่ปุ่นเป็นยังวะมันจึงบ่นี่
มันบ่มีบ่อนนั่งเด้สาวกึม มันเปียก
สิกินอยู่นี่บ่แหละ
กินนี่ก็ได้แล้วค่ะดู
แม่น
หาใหม่มาห้อง เป็นคาราเบลไปเลย
เบิดหลายแสนแน่เนาะสาวกึมนี่
เบิดเบิดเบิดพันบาทพันกว่าบาท้
โอ อันนี้เป็นตาแซ่บพี่น้องอันนี้
เอาไป เอากระจกมาจากเอจิเกะหาอยากกินเลยได้ทางนี้
อันนี้เขาเอิ้นหยังสาวกึมหมูหยัง
ชิ้นงัวเออชิ้นหมู สันคอหมู
โอ้สันคอตัวนี้เนาะ
ดาลี่
แม่นแบบอย่างดีเบิ่งเบิ่งเบิ่งอย่างนี้
โอ้มีสันคอแล้วก็มีเบคอน
สามสั้น เบิ่งเบิ่ง
อ้าวพ่อกินเนี่ยอิ่มมาจะไปกินหมูกระทะได้เหรอ
มั่นใจเลือกซี พีเพิ่นว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเนี่ยโอ้ยแม่ฉันเนี่ยมาใกล้ๆอ๋อโธ่มีแต่แนวอร่อยอร่อยทั้งนั้นเนาะ
มีแต่ของอร่อยอร่อยเว้าเรื่องของอร่อยอร่อยข้อยคิดฮอดสว่างเนาะก็ดีโตนเล่าอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น <laughs>
แล้วก็ไปดำไร่ดำนา
น้องออมคุณไปดำน้ำสวยสว่างแน่
ชอบกึ่มผ้าพามาเลย
อื
โอ้
ม
คันว่าสาวกึมบ่ฟ้าวพามานี่โอ้เนาะสาวกึมเนาะ
อืม
พูดจังซี่พาน้องอ้อมอยู่ดำนาซอยสว่างก่อนเนาะจักมื้อหนึ่ง
ขอยันพอหักเจ้าให้ขอก็ได้บุค่าพาไปดำสักก็พาไปดำนาซะดอก
มื้อนี้มันก็เป็นครึ้มๆเนาะ
คุณน้องอามก็จัดการเลย กินเลย
อืมถูทดสอบเบิ่งว่าของแท้หรือของปลอมเพิ่นว่า
<laughs> ทดสอบกันเลย
เป็นจั่งใดแซ่บบ่
มันกัดกันไถ
เอ้า
เอาเลยไอ้สกัดอะไรไว้ให้นี่อะไรนี่
งานเข้าแล้วบัดนี้
มันจะบ่ซ่อนนี่อ่ะพวกพวกนี่นะทงนี่นี่นี่
อ๋อนี่เนาะ
เออใส่เออเอาไปเลย เอออะไรใส่
อืม
เลี้ยงไว้หากระหมูเออ
อันอัน
อีหยังนี่พี่น้องเป็นตาแซ่บเนาะ
อันอันพักกะหล่ำอันเนี้ยว่ากินกับบหรือว่าเป็นลวก
เอาไว้เอาไว้ต้มใส่
ลวก
เออ
กินกับเนี่ยมันเป็นมันเป็นดูว่าคล้ายๆสุกี้เด้น้องอ้อม
อ๋อ
มันบ่แม่นตำบักหุ่งมัน
เออเออดูมันเยอะมันมีแต่มี
แมวแมวไปไป
อ๋อน่ะเอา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 เมื่อค้างไว้
บ่มีแบบว่าเขียงน้อยๆเนาะน้องอ้อม
แมน
เขาไปอยู่ห้องอ้าแล้ว
มันสิหั่นง่าย แต่ว่ามื้อนี้ก็อากาศดีเนาะสะกึม
แมน
ครึ้มมันบ่ร้อน
สิพาเด็กจับมึกน้องกองทองเจ้าคือบอกอันนี้ลูก
เหมาะกับการกินหมูกระทะอย่างมาก
กวางกูไปนั่งอยู่ในกู
ไปนั่งไปลูกอ่ะนี่เลย
ขังอะไรเรียบร้อยแล้ว
เอามาตัวน่ะผักบงสลัดเขาเสียซอยมา
น้องอ้อมเอ้ยน้องอ้ำเนาะ เพิ่นบอกว่ามีมีดมีอันเดียวบ่ว่าน้องอ้ำ
คือข่อยซื้อมาให้เจ้าหลายอัน
มันหัก
สร้างว่าว
จะไปใส่จั่งใดนางอ่อน ไปงัดแขวเจ้าบ่จังฮักนะฮะ
เอาไปปลูกต่อเด้อผักบงเด้อเอามาเบิ่งเอามา
<laughs>
เออพาไปซื้อมากูจะไปซื้อน้ำเออจ้อย
จอยใส่
นี่เราปลูกผักกะลายหนึ่งซื้อหาพันก็ได้หลายเติบ
อย่าแล้วข้อยซื้อมาเลย
อืม
<laughs> จั่งใดแล้วข้อยซื้อมาเลย
ลืม
เอาตัวนี้บ่เท่าไหร่
โอ้ยาวโพดยับลงอีก
นี่บ่
เอาเชิงยางติ้วนะ อ่านางยางเนาะพี่น้องภาษาบ้านเราสิมักเอิ้นยางติ้วเนาะ <laughs> ยางติ้ว
อ่ะมันบอกว่า
เอาไปปลูกเด้อ
เอาไปถิ่มใส่แถวหิมหนอง
เออจอยเราเราปลูกบ่
อืมผักบุ้งอันนี้แหละ มันก็ลายนางเราปลูกไว้ ให้กินเลยแล้วเราปลูกไว้ขายแล้วแต่บ่มีไปซื้อ
อืม
โอ้ถ้าอยากให้คนซื้อต้องไปขายอยู่ตลาดเด้เขาขายอยู่เรือนบางเทื่อเพิ่นก็บ่รู้
อ๋อได้นี่ไอ้มา มา
ฉันว่ามันแก่โพด
จะถามแล้ว
หั่นแน่ก็แกะแกะน้องอ้อม
โอ้ยเธอ
กะหล่ำผัก
ทั้งไรจะตัดอันนี้โพด เพื่อนมากินทำกันในมื้อนี้จะได้เพื่อนกับเพื่อนเขาโรงเรียนแล้วสิบ่ได้มาหากัน วันที่จะได้เข้าโรงเรียนนะลูกอ๋อน้อง
ต่างคนก็ ต่างคนก็ต่างไปโรงเรียนเนาะ
อืม
ก็สิไปเบิ่งนางอ้ำหลังไฟก่อนเนาะว่าเพิ่นติดแล้วหรือบ่
ไม่โดนไปกี่
อืมก็บ่ได้มาทางเฮือนเพิ่นดนเนาะบ่นี่เนาะป้าเพชรอีหยังคือหกแท้มันเป็นหยังอันนี่จะคือบ่กวดขี้เหงื่อแน่มีมีสายบ่มีสายหิวบ่น้องอ้ำอืมบ่ไปหยังเดี๋ยวขอสิหิวโอ
อยู่ไป้ตอนนี้ก็ได้เพราะมันยังไม่ได้หัว
หิวออกมานอกก่อนน้องน้องอ้ำแป๊บนึงน้องนุ่งแป๊บนึงให้มันติดก่อนทานเนี่ยเอาใส่เต็มเต็มรถมันจะง่ายเอ้าดับเลยเด้นี่มันยังบ่ทันติดอ่ะให้มันติดก่อนจะเอาไปมันเริ่มติดก่อน
ป้าเขาห่มก่อนไป
ผมใส่
เขาหน้าอยู่นี่ก่อนลมลมนะ
อ๋อเอาเขาในก่อนน้องอ้ำใส่ให้มาโอ้
ลงมันมันจังติด
โอ้
เดี๋ยวมันติดละ
อืมจะเอายางจูดบ่ให้ให้ไฟเริ่มติดจึงค่อยหิวไปก็เอาถ่านเติมให้มันเต็มทั้งเทิง
ไฟเริ่มแดงก่อน
แม่น
อุ้ยจะได้มันยับเนี่ย
ให้พร้อมติดแล้วก็เอาเอาถ่านโปะทั้งเทิงอีกใส่หลายๆเนาะพอมันติดน่ะแล้วค่อยหิวไป
แต่มันแบบแดงๆพอดีบ่มีควันเด้เออเอาไป
ใช้ถ้วยเจ้ามีถ้วยว่าหาถ้วยมาเด้อเด้อเอามานับมึงจักถ้วยถ้วยมีจักมีจักคนออกมาให้คนละใบคนละใบเพื่อใส่น้ำจิ้มมาทางกงมะฮุงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่ามะฮุงเพิ่นกับป้ามีนกมาเฮ็ดห้างใส่เนาะสีเนาะสีเพิ่นเพิ่นเหลือท่าเฮือนเพิ่นก็มาท่าห้องน้ำเนาะพี่น้องป้าก็สวยงามเนาะคือว่าท่าเฮือนมันเหลือเหลือแล้วก็มาท่าห้องน้ำต่องามทั้งเฮือนงามทั้งห้องน้ำเนาะกกบะคุงเพิ่นก็ตั้งแต่ตอนที่ขุดห้องน้ำก็กกบ่ใหญ่เนาะก็หลายเดือนพอสมควรเนาะต้นมะคุงเพิ่นก็เริ่มใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องกกก็บ่สูงปานใดเนาะพอดีเพียงกับหลังห้องน้ำเนาะอืมก็มีกกนอคาเพิ่นให้หน้าตากาเพิ่นเนาะพี่น้องอือหือเพิ่นก็สิล้างถ้วยล้างบวงเนาะมันก็งามเนาะเพราะว่ามันเป็นน้ำล้างถ้วยล้างบวงมันเปื้อนเนาะมันก็สิงามพี่น้องตอนนี้น้องอ้ำกำลังก่อไฟเนาะเพิ่นเกลือไก่เอาเพิ่นเกลือห้ำเนาะเพิ่นก็สิเอาห้ำมาวางใส่กระเป๋ากระสอบเนาะกระสอบขาดแหกแหกโยนห้ำให้เนาะอืม เฮือนนี่มีคนนอนอยู่บ่อ้ำมีไผขึ้นไปอยู่บัดนี้หึอืมเฮ็ดเป็นห้องเก็บเครื่องเนาะคือสิบ่มีไผอยากนอนคันว่าแม่ให้เจ้านอนนี่เจ้าสินอนบ่
นอน
อืมเจ้านอนนี่เด้อบัดนี้เด้อโอ้ไฟติดแล้วพี่น้องเนาะเริ่มแดงแล้วเนาะน้องนุ่งคันเจ้าย่านฮ้อนเนาะเอาเอาทานเก็บซะอีกพกเทิงมันจังสิบ่แหบมือเวลาหิวน้องนุ่งก็ได้หิวไปแล้วเนาะไปหิวไปกินอยู่บนเฮือนหลังใหม่เนาะพี่น้องโอ้น้องนุ่งหิวไปเนาะพี่น้องเนาะนักบ่น้องนุ่งโอ้นักหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้จะเป็นทางเข้าเพื่อนน้องอ้อมจากหลังใหม่สู่หลังเก่าเนาะเฮ็ดเป็นบันไดแล้วเพิ่นก็เอาก้อนบล็อกมาไต่ไปเนาะพี่น้องอืมข้างเพื่อนเพิ่นก็คักเนาะให้หน้าตากะอุดมสมบูรณ์แล้วน้องอ้อมเนาะก็ดีอกดีใจน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องอ้าผู้นางอ่อนนางอ้ำนางอ้อมกำลังเกียมสิล้างผักโอ้ล้างใส่ๆมีบ่กระซ้ำใหญ่บัดนี้
นี่
ล้างผักบุ้งก่อนเด้อน้องอ้อมคือบ่ล้างบอนที่มีแท่งน้ำนะอย่ามันเบิดบ่ด้วยจังใด
เอามาใช้นะ
โอ้ยมันบ่เบิดง่ายหรอกมันหนาฝนอยู่ถ้าว่าใกล้สิฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วเราจังค่อยหยุดเพราะว่าแท่งน้ำมันก็ใหญ่อยู่เนาะสองแท่งไก่พี่น้องชูชูฟาดไก่น้องอ้อมมีแต่ตัวใหญ่ๆ
ใครจะไปหาได้ในประเทศลาวเฮ็ดอะไรนะมิจะหา
น้องออนแม่ไปใส่
มันก็ต้องรถตรงว่ากว้าง
ฮะ
ตรงรถหนากว้าง
ส่งลวดงวดรถไอ้กวาง
เลย
อยู่ใส่
ดิฉันโน
อืมไปแต่
คือว่าเราไปส่งของกินให้โทรหาเราเช้า
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
ไปโทรหาเออตุ่มแล้วเออตุ่มว่าเราไปส่งของกินให้อีพ่อ
อ้าวสรุปแล้วไปไสน้องออนนี่อืมสรุปแล้วแม่ไปไสบัดนี้บ่ฮู้ว่าแม่ไปไสบัดนี้
หาอีแม่มาต้องถามเราเราไปจงมันหมดละ
อ้าวก็อยากถามเจ้า
ขายดินนั่นนะ ขายดินนั่นนะเราก็ไปจงไปกว้าง
อืมเฮ็ดน่ะคือท่านได้ล้างบ่น้องอ้อม
ล้างผักบง
โอ้ล้างผักบุ้งก่อนเนาะก็คือว่าเนาะกะหล่ำกับเฮ็ดน่ะมันง่ายเด้อเพราะว่าเราล้างน้ำเดียวเนาะผ่านๆก็แล้วเนาะเพราะว่าผักบุ้งมันสิมีดินแน่
บงกับใบเริ่มเหลืองแล้ว
ผักบุ้งบ่ค่อยงามบางมื้อก็งามงามแต่ว่ามื้อนี้เนาะในตลาดมีบ่อนเดียวน้องอ้อมปกติบางบ่อนก็งามงามเอ้ยข้อยว่าสิหาเลาะซื้อเนาะแต่ว่ามันบ่มีอันงามน่ะมี
บัดยามต้องการผักบุ้งเนาะสภาพต้องการผักบุ้งหาชื่อดอกงามๆบ่ได้
สงกรานต์ บ่น้องอ้อม
บ่บัดยามต้องการผักบุ้ง
อ๋อ แม่น ปกติบางมื้อก็หลายหลายผักบุ้งนี่เนาะ
ไปเลาะตลาดมื้อนะไปไปอันนะ คือว่าผักบุ้งมีแต่งามๆบัดเช้าลายไปซื้อกันได้แบบนี้
เลาะมีเจ้าเดียวเนาะ บางมื้อก็หลายบางมื้อก็น้อย แล้วแต่ละมื้อเนาะ
แล้วแต่เพิ่นมาขายเนาะ
นางงอนรวมอีกน้ำนะรวมซะอีก คือแบบจำเป็นเนาะก็ย้านว่าสาวกึมเพิ่นท่าโดนก็เลยเอาเลย ถึงว่าบ่งาม เป็นจั่งใดเอื้อยอ้อมกลับมาจากประเทศไทยงามบ่
งามที่สุดในโลก
ป๊าดเถอะ งามที่สุดในโลกน้องสาวเพิ่นก็ปากหวานเนาะย่องเอื้อยเพิ่น <laughs> เอื้อยสิมีหยังให้บัดนี้น้องย่องงามที่สุดในโลก
จาก
อืม แม่เงียงบ่อยู่กินเบิดปะแม่เงียงแล้วบัดนี้เนาะบ่ฮู้ว่าแม่เงียงสิมาจักโมง
ลน
ใช้กินเบิดแล้วขวดแมงแตนน่ะ
ฮะ
แมงแตนกินเบิดแล้วบ่
โทษแต่
โอ้ยข้อยว่าสิมาซีมนำเจ้าอยู่ขวดแมงตักแตน
มันบ่มีหลาย
อืม
เนี่ย
แถว แถวป่าคือสิมีหลายเนาะพู้ทางไร่เจ้าพู้
เขาจอยเธอไปหาคนได้เต็มกระตา
แมงแตนนะ
เลย
เต็มกระซ้ำ
เลย
กระซ้ำส่ำนี้บ่
เลย
ส่ำได้กระซ้ำน่ะ
จำนะ
เราขายบ่
เราจากคนลา
โอ้ถ้าละ
เราขัวกิน
ถ้าเราขายข้อยอยากซื้อเด้เนาะตักแตนคันได้หลายปานนั้นน่ะ
เราไปหาใน ในป่าเอาไว้
อืม ป่าอ้อยนี่บ่ อันนี้บ่มีบ่ป่านี่
บอล
แมงแมงตักแตนอ้อยบ่
เลย
แมงตักแตนอ้อยเขาว่ามันกิน มันกินปุ๋ยหลายเด้ มันมีเคมีหลาย เขาย้านเบื่อ
ไม่ได้ฉีดยา
อักเจ้าสิรู้บ่เจ้าบ่แม่นเจ้าสวน เจ้าบ่แม่นเจ้าของสวน
เอาก็สีแหละก็สี
แม่น เห็นบางคนทางบ้านแบบว่านาเพิ่นใกล้สวนอ้อยเพิ่นบ่กินเด้ เพราะว่า เพิ่นฉีดยาหลายใส่ปุ๋ยหลายแล้วแมงตักแตนที่ว่ากินน่ะบางคนกินแล้วก็ควนท้องน่ะน้องอ้อม ลงท้อง
แม่ จะนำ
ขนาดเห็ดปวกที่ออกนำสวนอ้อยไปกินก็ยังเบื่อ เพราะว่าตอนเขาเจ้าใส่ใส่ปุ๋ยเนาะมันยังบ่ทันจืด นี่ก็กำลัง คั่งน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็สิเฮ็ดเป็นสุกี้เนาะพี่น้องจุ่มๆเนาะเพราะว่า เตามันก็มีอันเดียวแล้วก็อีกอย่างก็ หลายคนเนาะถ้าเฮ็ดหมูกระทะมันก็สิกินยากเนาะเพราะว่า เฮามาหลายคนเนาะทั้งน้องตุ๊กน้องติ๊กน้องเตเนาะ ก็สิเฮ็ดแบบนี้มันก็สิกินง่ายเนาะ
ถือหมวกกระทะมานำ
ป้าผู้เนาะทางน้องเตเพิ่นก็ถือหม้อกระทะมาผู้เนาะ คันว่าสิกินเป็นหมูกระทะน้องนุ่งว่าสิกินทานบ่น้องนุ่ง
ระดับห้าละข้างเดียวแล้วแหละ
บ่ทานเนาะเพราะว่ามันหลายคนเนาะพี่น้องหม้อมันก็มีอันเดียว เตามันก็มีอันเดียวเนาะ
คัน
อ่าผู้
คันอยากให้ท่านก็ซีนข้างเดียวซุกข้างเดียวกินแล้ว
บ่จังไดมันก็บ่ทันน้องนุ่งเพราะว่ามันหลายคนสมมุติว่าเจ้ากินตอนหนึ่งน้องตุ๊กตอนหนึ่งน้องติ๊กตอนหนึ่งมันก็เบิดมันบ่ทันจังใดก็บ่ทันเนาะ
เออมันปลายพอบ่น้ำ
มันต้อง มันต้องสองหม้อบ่หลายบ่หลาย
ปลาย
โดยสบายดี
สบายดีไปไสคือว่าบ่อยู่เรือน
ตอนไหน
เจ้าน่ะ
ตอนเจ้ามานะ
แม่น
ไปเอาพวกให้ป๋า
น้องเด้น้องก็บ่อยู่ร่วมกันบ่
ไปด้วยกัน สบายดี
อ๋อป้าเป็นหยังกันน่ะถึกตีว่าคือเป็นหยังตาน่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอิ้นมากินน้ำแม่ เอิ้นมาหามากินน้ำแม่
โอ้ ตาเป็นหยังกันน่ะ
เต็ง
เพิ่นเอาสติ
เนี่ยเราบ่นุ่งนุ่ง
ชนะ
อืม ก็คือว่าว่าสิกินหมูกระทะเนาะน้องแต่แต่ว่ามันหลายคนน่ะมันสิบ่ทานก็สิเป็นสุกี้
แม่เขาก็ต้มมันจะง่าย
เลย
มันหลายคนเนี่ยเพื่อมันสุกแล้วสิกินทันบ่เนาะแบบนี้แหละมันสุกแล้วตักตัก
เพิ่นว่าเพิ่นว่าเออเอาหมอไปเด้อแต่บอกเลยเอามา
และอีกอย่างน่ะเตามันก็มีอันเดียว
เลย
อืมบ่เป็นหยังเนาะ โอ้ไปเบิ่งทางน้องอ้อมเพิ่นล้างผักบ่ฮู้ว่าแล้วแล้วมาแล้วเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเนาะก็ไว้ พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะตอนกินเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีเวลาถ่ายหรือว่าสะดวกถ่ายก็สิถ่ายพี่น้องได้เบิ่งเนาะตอนนี้ก็คือว่าข้างหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ก็คือน้องตุ๊กน้องติ๊กก็มาแล้วโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ
สบายดีสบายดีกันนะน้องอ้อมสบายดีน้องนุ่ง
ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ